ยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความใส่ใจอย่างมากครับสำหรับประเด็นของยูทูบเบอร์สาวชื่อดังที่เธอออกมาเล่าประสบการณ์ไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่หลังเธอไปรับประทานอาหารที่ร้านชื่อดังแห่งหนึ่งแล้วราคาของอาหารเนี่ยไม่ตรงกับราคาที่แจ้งไว้ในเมนูซึ่งบนเมนูเนี่ยมันเขียน หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่พอจ่ายจริงดันต้องจ่ายแค่ สี่พัน คุณพิชชี่ครับยูทูบเบอร์ชื่อดังได้มีการโพสต์เล่าประสบการณ์ไม่น่าประทับใจหลังเธอไปรับประทานอาหารที่ร้านชื่อดังแห่งหนึ่งแล้วราคาของอาหารเนี่ยไม่ตรงกับราคาที่แจ้งไว้ในเมนูโดยคุณพิชชี่เล่าว่าไข่เจียวปูเจ๊จุดๆๆราคา สี่พัน บาทราคาแบบปูคุณภาพดีเข้าใจได้จัดแบบพิเศษหวานฉ่ำเต็มพวงอร่อยเต็มคำแต่ประเด็นคือไม่ได้สั่งพิเศษและไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าราคามันสามารถแตกต่างจากเมนูได้บนเมนูเนี่ยเขียน หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้วนรู้อีกทีมาในบิลเลยได้ราคาจุ่ม secret งงเอาจริงๆราคาสูงคุ้มอร่อยไหมก็เรื่องหนึ่ง debatable กันได้เพราะคุ้มค่าแต่ละคนมันไม่เท่ากันแต่การที่เมนูราคาหนึ่งแล้วอยู่ๆโอมากาเสะปรับราคา ingredient ตามใจเชฟก็ควรจะ list ราคามาให้ครอบคลุมแต่แรกสุดท้ายมันอร่อยแต่เสียความรู้สึกโพสต์นี้ครับเรียกว่ากลายเป็นไวรัลคนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายหนึ่งในนั้นก็คืออินฟูสายอาหารคุณ เค พี ตลอนแหลกก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าทำแบบนี้ไม่ได้ไหมอ่ะราคานี้ไม่ได้สั่งและพอคนรีวิวว่าไข่เจียว สี่พัน ก็มาพูดว่ามีราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยเท้าเอวบางร้านชอบลักไก่ไม่มีราคาตายตัวอ้างว่ามาโต๊ะใหญ่เลยทำที่ใหญ่ให้ชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าการทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องและผู้บริโภคสามารถร้องเรียนเพื่อเอาผิดได้บางคนยังมองว่าการขายอาหารราคาแพงควรมีมาตรการในการควบคุมมากกว่านี้เพราะอาหารบางชนิดก็ไม่ควรมีราคาแพงขนาดนี้หลังจากนั้นครับก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งให้ความเห็นไปถึงเรื่องการเสียภาษีของร้านดังกล่าวว่าไม่อยากจะสนับสนุนใครไปอุดหนุนเลยเอาเปรียบแต่เก่งที่เลี่ยงแวตได้ถึงแม้จะจ่ายก้อนหลังบ้านก็เถอะแต่การไม่จดทะเบียนออกใบกำกับภาษียอมรับไม่ได้อ่ะใครจะเถียงว่ายอดไม่ถึงล้านแปดต่อปีไปยืนดูเลยวันหนึ่งรายได้ตั้งเท่าไหร่ขายไข่เจียวปู สี่พัน วันละหนึ่งชิ้นก็จะเกินยอดละนอกจากนี้ยังมีคนมาให้ความรู้เพิ่มเติมว่าไข่เจียวปู สี่พัน บาทของร้านนี้มีมานานแล้วแต่มีไว้สำหรับลูกค้า วี ไอ พี หรือลูกค้าประจำแต่การนำมาเสิร์ฟโดยที่ไม่ได้แจ้งนั้นก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้นะครับภายหลังกลายเป็นประเด็นดราม่าครับทางด้านของนายอุดมศรีสมทรงนะครับซึ่งเป็นรองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์แจ้งว่า ขณะนี้ยังไม่มีการแจ้งเรื่องร้องเรียนกรณีดังกล่าวมายังกรมการค้าภายในแต่เนื่องจากเป็นกระแสข่าวที่ได้รับความสนใจจากสังคมทางด้านของกรมการค้าภายในได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ร้านอาหารดังกล่าวแล้วเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวรวมทั้งอยู่ระหว่างการประสานไปยังยูทูบเบอร์สาวเพื่อขอรับทราบข้อเท็จจริงเพื่อนำข้อมูลของทั้งสองฝ่ายมาพิจารณาว่ามีการกระทำความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือไม่หากพิสูจน์ได้ว่าทางยูทูบเบอร์ไม่ได้สั่งพิเศษแต่ทางร้านทำเป็นเมนูพิเศษและเรียกเก็บเงินจานละ สี่พัน บาทถือว่าทางร้านมีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในข้อหาขายเกินราคาที่แสดงไว้จะต้องถูกปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทส่วนที่ทางร้านอ้างว่ามีเมนู วี ไอ พี จานละ สี่พัน บาทนั้นหลังจากนี้ทางร้านจะต้องมีการเขียนแจ้งรายการอาหารและราคาไว้ให้ชัดเจนในเมนูรายการอาหารด้วยเพราะหากไม่แจ้งจะถือว่าทางร้านฝ่าฝืนกฎหมายมีความผิดในอีกหนึ่งข้อหาคือไม่ปิดป้ายแสดงราคาจะต้องถูกปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทเช่นกัน ขณะที่เรื่องนี้ครับทางด้านของนายพิสิทธิ์อภิชนาพงศ์นักวิชาการพาณิชย์ชำนาญการกรมการค้าภายในกล่าวว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบร้านเจ๊ไฝแล้วพบว่าไม่มีป้ายแสดงราคาไข่เจียวปู สี่พัน บาทเพื่อให้ลูกค้าได้รับทราบจึงถือว่ามีความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในมาตรา ยี่สิบแปด ที่ระบุเอาไว้ว่าทางร้านจะต้องปิดป้ายราคาสินค้าและบริการให้ชัดเจนหากมีการฝ่าฝืนจะมีโทษปรับสูงสุด หนึ่งหมื่น บาทแต่วันนี้เจ้าหน้าที่ได้ทำการปรับเจ๊ไฝ สองพัน บาท ขณะเดียวกันยังมีการกำชับให้ทางร้านได้ทำป้ายแสดงราคาที่ชัดเจนต่อลูกค้าว่าเมนูไข่เจียวปูมีสองราคาแบบธรรมดา หนึ่งพันห้าร้อย บาทและแบบพิเศษราคา สี่พัน บาทซึ่งทางร้านก็ยินดีที่จะปรับปรุงแก้ไขให้เป็นไปตามระเบียบของกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์การที่เจ้าหน้าที่ลงมาตรวจสอบในครั้งนี้เนื่องจากกรณียูทูบเบอร์ชื่อดังพีทพิชยาที่มากับเพื่อนสนิทชาวไทยซึ่งเพื่อนสนิทคนนี้เป็นลูกค้าประจำร้านเจ๊ไฝทำให้เจ๊ไฝเลือกที่จะทำไข่เจียวปูแบบพิเศษมาเสิร์ฟให้เหมือนทุกครั้งที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยมาทานที่ร้านซึ่งปรากฏยูทูบเบอร์รายนี้มองว่าไข่เจียวปูราคา สี่พัน บาทแพงเกินความเป็นจริงและไม่เป็นธรรมต่อลูกค้าซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่าต่อให้เป็นลูกค้าประจำก็ตามทางร้านไม่สามารถเสิร์ฟไข่เจียวปูในราคา สี่พัน บาทได้โดยไม่ถามความต้องการของลูกค้าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ได้กำชับให้ทางร้านถามความต้องการของลูกค้าก่อนเสมอว่าต้องการรับประทานไข่เจียวปูในราคาใดก่อนจะทำการเสิร์ฟเมื่อถามว่าก่อนหน้านี้เจ๊ไฝเคยถูกเจ้าหน้าที่สั่งปรับในลักษณะเดียวกันหรือไม่เจ้าหน้าที่บอกว่าเคยโดนปรับมาแล้วหนึ่งครั้งจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทส่วนกรณีที่เมนูไข่เจียวปูมีราคาสูงตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พัน บาทเป็นราคาที่ตั้งสูงเกินจริงหรือไม่เจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในกล่าวว่าการลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้มีการเก็บข้อมูลต้นทุนวัตถุดิบเครื่องปรุงและค่าใช้จ่ายอื่นๆเพื่อนำไปวิเคราะห์ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ถ้าไม่เหมาะสมจะมีการพิจารณาสั่งปรับอีกครั้งเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในฝากไปยังประชาชนทั่วไป ถ้าพบเห็นร้านค้าที่ตั้งราคาสูงกว่าปกติหรือไม่ทางนี้นะครับเจ้าหน้าที่กรมการค้าภายในยังฝากไปยังประชาชนทั่วไปว่าถ้าพบเห็นร้านอาหารที่ตั้งราคาอาหารสูงกว่าปกติหรือไม่แสดงราคาอาหารที่มันชัดเจนสามารถแจ้งเรื่องมาที่กรมการค้าภายในได้อย่างไรก็ตามนะครับภายหลังมีข่าวออกมาว่ากรมการค้าภายในมีการสั่งปรับร้านเจ๊ไฝ สองพัน บาทก็มีหลายคนครับเข้ามาแสดงความเห็นมากมายไม่ว่าจะเป็นควรมีกฎหมายลงโทษขั้นรุนแรงติดคุกเลยดีไหมอ่ะเอาเปรียบผู้บริโภคมากจริงๆอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าปรับเยอะขนาดนี้เจ๊ไฝล้มละลายขึ้นมาจะทำยังไงน่าเห็นใจและอีกคอมเมนต์บอกว่าแกกลัวแย่เลยนะปรับขนาดนี้หมดตัวได้เลยนะและอีกคอมเมนต์ครับบอกว่าปรับแล้วก็ยังกำไรจาก หนึ่งพันห้าร้อย เป็น สี่พัน หวานเจี๊ยบ ห้าร้อย คุ้มว่ะและอีกคอมเมนต์บอกนะครับว่าปรับเยอะขนาดนี้ร้านอื่นไม่มีใครกล้าทำผิดแน่นอน